สวัสดีค่ะ สวัสดีนักศึกษาสกรระดับอำเภอไพรบึงทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ก็อยู่กับคุณครูฝ้ายนะคะคุณครู Wichuda Tidsalee นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นห้องเรียนออนไลน์นะคะสกรระดับอำเภอไพรบึงนะคะ ครูจะสอนนะคะในรายวิชาสุขศึกษาพลศึกษานะคะก็เป็นรหัสวิชาทช21002นะคะซึ่งวันนี้มาพบกันในเรื่องโครงสร้างหน้าที่และการทำงานของระบบต่างๆที่สำคัญของร่างกายนะคะก็เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่อยู่ในชีวิตประจำวันของนักศึกษาทุกคนนะคะก่อนที่เราจะ เข้าสู่บทเรียนนะคะก็จะให้นักศึกษาทุกคนนะคะ ได้ทดสอบนะคะความรู้พื้นฐานนะคะว่าเรามีความรู้พื้นฐานมากน้อยแค่ไหนนะคะในแต่ละคนนะคะก็ครูจะให้นักศึกษาได้ เป็นทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อนนะคะปีจำนวน10ข้อด้วยกันนะคะก็ให้นักศึกษานะคะใช้สมาร์ทโฟนนะคะแล้วก็สแกนนะคะตอนนี้ลิงก์ต่างๆนะคะครูได้แขวนอยู่ใน สไลด์นะคะในที่ครูสอนแล้วนะคะก็ให้นักศึกษานะคะสามารถไปดูได้นะคะที่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ข้อความคิดเห็นนะคะแล้วก็ในข้างบนนะคะที่ครู ได้ แนบไว้นะคะก็ให้นักศึกษาเข้าไปดูนะคะก่อนที่จะทำนะคะก็ให้นักศึกษาเช็คความพร้อมนะคะ